สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะฮะสวัสดีเพื่อนๆ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับผมนะฮะ วันนี้ก็ได้ฤกษ์ปล่อยรถใหม่อีกหนึ่งคันนะครับ คันนี้ก็จะเป็น Honda Wave 125 ตัวล้อแม็กนะฮะสีเทาใหม่ปี 2025 นะครับ สำหรับ Honda Wave 125 นี่มีให้เลือกอยู่ 4 สีนะก็จะมีสีเทาสีดำนะครับ 2 สีนี้จะเป็นสีด้านนะครับ ส่วนอีก 2 สีนะฮะก็จะเป็นสีเขียวกับสีขาวนะฮะ สองสีนี้ก็จะเป็น สีเงานะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นสีเทานะฮะ สีเทาใหม่ปี 2025 นะครับเนี่ยสวยงามเลยนะครับ ก็จะมีสีเทาด้านนะฮะตัดด้วยสีดำเงานะครับ ในส่วนของระบบเรือนไมล์ก็เป็นแบบดิจิตอลนะครับ ตัวนี้ตัวท็อปก็มีทั้งสตาร์ทมือสตาร์ทเท้า กุญแจก็เป็นกุญแจแบบล็อก 2 ชั้นนะครับเนี่ย ตรงนี้ก็จะเป็นสีดำเงานะฮะส่วนตรงนี้ก็จะเป็นสีเทานะครับ สีเทาด้านนะฮะ ตรงนี้ก็จะออกสีบรอนๆนิดๆนะฮะ นี่ฮะ ตัวนี้ตัวท็อปเลยนะก็จะเป็นตัวล้อแม็กสตาร์ทมือนะครับ ก็มีให้เลือกอยู่ 2 รุ่นนะก็จะเป็นรุ่นล้อแม็กนะครับกับรุ่นล้อซี่ลวดนะครับ ส่วนราคานะฮะในส่วนของราคาตัวล้อแม็กตอนนี้ราคาอยู่ที่ 59,200 บาทนะครับ อันนี้คือราคารวมจดทะเบียนเรียบร้อยหมดเลยนะครับ เงินสด 59,200 นะครับสำหรับ Honda Wave 125 ตัวล้อแม็กนะฮะ ส่วนล้อซี่ลวดนะฮะล้อซี่ลวดนี่ราคา 57,000 บาทนะครับ ล้อซี่ลวดก็จะถูกกว่าอยู่ 2,200 บาทนะครับ ในส่วนของเงินผ่อนนะฮะสำหรับ Honda Wave 125 ตัวล้อแม็กนะครับ ดาวเริ่มต้นอยู่ที่ 350 บาทนะครับ ออกรถได้เลยนะครับ ค่างวดก็ส่งยาวสุดได้ถึง 48 งวดนะครับ 2,050 บาทนะครับ 48 งวด เอกสารในการออกรถก็บัตรประชาชนใบเดียวนะครับ นี่ฮะ ตัวท็อปก็จะเป็นตัวล้อแม็กนะฮะ ตัวนี้ขับเคลื่อนด้วยโซ่สเตอร์นะฮะ แล้วก็เป็นระบบเกียร์นะครับ เกียร์นี้จะเป็นเกียร์วนนะครับ1ถึง4ที่เหยียบไปข้างหน้าเลยนะครับ เวลารถจอดนิ่งนี่เหยียบไปข้างหน้าก็เป็นเกียร์ว่างได้นะครับ ตัวนี้ไฟหน้านี้จะเป็น LED นะฮะ ไฟท้ายก็ LED เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็ลองเครื่องก่อนส่งมอบลูกค้านะครับ เครื่องตัวใหม่นี่เงียบมากนะครับ ตัวนี้ Honda รับประกันเครื่องยนต์ให้ 3 ปีนะครับ 30,000 กิโลเมตร ส่วนระบบหัวฉีดรับประกันให้ 5 ปี 50,000 กิโลเมตรนะฮะ แต่ว่าเงื่อนไขการรับประกันนี่ ต้องนำรถมาตรวจเช็คตามระยะทางนะฮะครั้งแรกก็ 1,000 กิโลนะครับ พอต่อไปก็ 4,000 แล้วก็ทุกๆ 4,000 กิโลนะครับนี่ฮะ เนื้อสีก็จะเป็นสีเทานะครับ ตัวนี้ถังน้ำมันนี่จุน้ำมันได้ถึง 5.4 ลิตรนะฮะถังใหญ่มากนะฮะยูบอกก็ใหญ่นะใส่ของได้เยอะใส่หมวกกันน็อกเต็มใบได้1ใบนะฮะ ตัวนี้ก็เป็นราคาที่ติดมากับรถนะฮะ 58,200 นะครับ แล้วก็อัตราประหยัดน้ำมันก็ 71.4 กิโลต่อลิตรนะฮะ เติม 1.4 นี่ขับได้ถึง 100 กิโลนะครับ นี่ฮะราคาที่ติดมากับรถนี่ 58,200 นะครับ แต่ว่าของเราขายอยู่ที่ 59,200 บาทนะครับ ราคานี้รวมจดทะเบียนเรียบร้อยหมดเลยนะครับ ราคานี้ทางร้านโอนให้ทำทะเบียนให้ทำพรบให้นะฮะ อันนี้ก็คือราคาที่ร้าน Honda จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังนะฮะ เงินสด 59,200 บาทพร้อมโอนพร้อมทะเบียนพร้อมพรบนะครับ เอกสารในการออกรถก็บัตรประชาชนใบเดียวนะครับสำหรับท่านใดสนใจนะฮะหรือว่าถูกใจในราคานี้ก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับที่ 0921577129 นะครับ ร้านของเราอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังนะฮะเงินสดก็ขายเงินผ่อนก็ขายนะครับ สำหรับท่านใดสนใจก็สอบถามเข้ามานะครับนี่ฮะสีเทานี่สวยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณมากๆนะครับ
ใส่ตะกร้าอะไร